อย่างโหดเลยว่ะ โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะคูณ10
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
สวัสดีจ้าก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้มาอยู่ในเกม Tiger Fortune นะ หรือพี่เสือของเรานั่นเองพกทุนมา 125 สตังค์ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย โอ้โห
Nice.
มาถึงก็ประทัดเลยเหรอ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะจ๊ะ จังหวะนี้ ตายหาแล้วจะหมดตูด โอ้โห ก้อนทองไปดิครับ น้องๆ สวยเลย ก็ย้ำกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เอาไง โอ้โห อะไรอ่ะ กดไม่ถึง10ทีอะโดดแล้วอ่ะ งงว่ะ โอ้โห คูณ10 super mega 1,250 บาท ใจเย็นไอ้น้อง ใจเย็น สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะ จ๊ะ อย่าบอกว่าโดดอีกอ่ะ อุ้ย อย่างโหดเลยว่ะ โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะคูณ10แม่จะเว้ย อย่างตึงอะครับ
Nice.
โอ้โห เอายังไง โอ้โห ตกใจหรือว่าจะโดดให้อีก
Yeah. Nice.
โอ้ เวลาที่เล่นตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ เดี๋ยวจะรีบตัดให้ลงนะ เดี๋ยวจะรีบตัดให้ชมกันนะ ยังไง
Nice.
โดดหน่อยเปล่า เอาอีกเปล่า อีกสักดอก
Yeah.
โอ้โห โอ้โห ประทัดอะ อย่างโหด โอ้ย ตายว่า ตายว่า เอาเลยเปล่า พอเลยไหม เอา โดดอีกสิ แน่จริงก็โดดอีกสิ เอาอีกไหม
Nice.
อีกหน่อยนะ อีกนิดนึง โอ้โห วาย ซองก็ได้ ซองแดง 3 ซอง หมดแผง หมับเขาให้โอ้โห800อะครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็ พอกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะดูดตังเรานะไปแล้วบาย